เหตุการณ์ที่คิดว่าชีวิตนี้ปังที่สุดคือ เดินเข้าร้านของเล่น คิดว่าจะซื้อของฝากลูก แต่หมดไป สี่พัน กว่าบาท ทำอะไรลงไป สี่พัน ได้อะไรมาบ้าง น้องอันนี้หนึ่ง น้องอันนี้สอง น้องอันนี้สาม และน้องอันนี้สี่ ซึ่งตอนเดินเข้ากล่องไปอะเข้าร้านไปเห็นน้องอันนี้ตัวแรก น้องตัวนี้สามร้อยแปดสิบดิฉันก็หยิบกล่องข้างๆมากล่องข้างๆๆๆมา ปรากฏรวมกัน น้องราคาไม่เท่ากัน <laughs> รู้แหละว่าราคาไม่เท่ากันแต่ว่าเคยมันอาจจะแบบเจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่รู้อะไรไหมว่าน้องเป็ดเนี่ยประมาณสองพันกว่าแบบ เรามาแกะกล่องแรกก่อนซานซาน อันนี้เป็นอะไรนะ หวังว่าซานซานจะมีความสุขนะคะสี่พันของแม่นะคะอ๋อ
อะไร
เป็นสีอะไรคะ
สีเขียวหรือเปล่า
อ่าเป็นน้องขี่ม้า เงาแวววาวมาก เงาแวววาวมากคุณนะเชื่อไหมคะ
ชอบมากข้างหน้ามีน้ำยูนิคอร์นสีเขียวเหรอ
อืม ใช่ เหมือนซานซานตอนไปเล่นม้าหมุนไงซานซานได้มาเป็นตัวไหน ดูสิ
ตัวนี้
เออ jungle
ไอ้อะไรนะ
อ่า นักเปิดกล่องสุ่มเพราะว่าซานซานช่วงนี้เขาชอบการเปิดกล่องสุ่มมากๆเลยนะ
โอ้
โอ้โอ้
ว้าว
มีว่าน้องคนนี้ก็ทำ นี่ นี่ค่ะ เดินลากพื้นเก็บ detail ละเอียดมาก เรามาแกะตุ๊กตาดีกว่า สีอะไรนะซานซานอยากได้สีอะไร
อยากได้สีชมพูจังเลย
อ่างั้นลองแกะดูซิจะได้สีอะไรคะ สีอะไรดูซิ
อ่ะ
เอา ไม่ชอบ
ได้สีชมพู สีชมพู
โอ้โห โอ้โห เป็นน้องคิมมอนสีชมพูสวยไหม
สายตาก็เป็นสีชมพูเลย สีชมพูเลย
โอเคมาใส่ใส่เสื้อให้น้อง
นี่นี่ใช่
ใช่
ก็เป็นสีชมพู
นี่ไง สวยไหม
สวย นี่ค่ะเป็นสีชมพูด้วย
สวยไหมคะ
สวย
ตัวต่อมาตัวนี้แหละ
เขาเป็นตัวลูกเป็ดลูกบอล
โอ้ลูกเป็ดเหรอคะ แสดงว่า แกะ ว้าว โอ้โห
เขาหนาวเหรอ
ใช่ จันจันเอ้ย
อาจารย์รับทำได้
อืม ไหนจัน มีตั้งสี่ตัวทันจันชอบตัวไหน ตุ้มไหนชอบตัวไหนมีตั้งสี่ตัว
ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้
นี่ โอเคอ่ะทันจันเอาไป